สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาบ่ได้ไปนาเด้พี่น้อง พ่อใหญ่โหน่งว่ามามาข้อยสิพาไปเที่ยวว่าซั้น เลาล่ะพาข้อยมาเที่ยวบิ๊กซีสารคามจ้า เจ้าสิซื้อไมค์ไปให้ข้อยร้องเพลงติพ่อใหญ่โหน่ง ข้อยว่าจั่งซี้ดอก
บัดทีนี้ละว่าบ่บ่ว่าซั้นข้อยสิมาเบิ่งอั่นสายอั่นเชื่อมบลูทูธพะนะว่า โอ๊ยเนาะซั้นดอก เพิ่นก็เอาของออกมาเซลส์ออกมาให้คนเลือกเป็นของขวัญปีใหม่อิหยังหลายอย่างเนาะ ลูกสาวเพิ่นก็มาอยากได้อั่นไฟกะพริบเด้พี่น้อง เลือกอยู่โดนโดนสรุปแล้วว่าแม่นได้ก็บ่ได้จ้า อ้อมช้อยว่า อั่นหาเบิ่งไฟที่มันอั่นเป็นไฟพลังงานแสงอาทิตย์กันนะลูกมันมีบ่ เออก็ซี้ใส่อันนี้เป็นหยังอ้อมช้อยคือซี้ใส่อันนี้อ้อมช้อยบ่เห็นเดะว่าเขาเขียนว่าหยังแต่ว่าเบิ่งราคาจากราคาร้อยสองร้อยคือลดหลายแท้ซั้นเดะก็เลยให้ลูกอ่านเนาะจ้ะเนาะ เห็นราคาเจ็ดสิบกว่าบาทอิหยังนี่ล่ะ ลูกมันบ่อยากได้มันก็ไปบายเบิ่งอันนั้นอันนี้เด้อีน้องอิงก็ได้ เพิ่นบ่อยากได้ผู้แม่เลยว่าอยากเอาก็เอาโลด แต่ว่าเอาแบบพลังงานแสงอาทิตย์เด้อลูกอย่าสิเอาเสียบปลั๊ก เพราะว่าอั่นขี้คร้านหาอั่นปลั๊กไฟพ่วงไปเออเพิ่นก็เลยบายตัวที่ผู้แม่ว่านี่ล่ะ แต่ว่าบายแล้วก็วางเออแสดงว่าบ่มัก อั่นผู้แม่สนใจตั้งแต่อั่นราคาเซลส์อย่างเดียว <laughs> เห็นเขาเซลส์หลาย <coughs> สรุปแล้วเลยบ่เอาเด้อพี่น้องข้อยจอบนำพ่อใหญ่โหน่งมาข้อยสงสัยว่าเลาเป็นหยังคือมาบิ๊กซีเลาก็บ่บอกว่าเลามาหยัง บัดสิว่าว่าข้อยสิมาซื้อแว่นตาพะนะ <laughs> แว่นตาเลานั่นแว่นสายตาเนาะจ้ะเนาะ อืมเฮ็ดเสียสองอันแล้ว อัน อันหนึ่งนั่นตัด เออ ตัดมาแพงแพงเจ้าก็เฮ็ดเสีย อ้อมช้อยบ่รู้จักเดะว่าเลาเฮ็ดเสีย แต่ว่าแว่นตาที่เลาใส่อยู่ทุกมื้อนี้เลาก็มาเลือกเอาอยู่นี่ล่ะ แล้วบัดนี้อั่นเลาว่ามันใส่ดี เพิ่นก็เบิ่งค่าตาเนาะจ้ะเนาะ อยู่นำห้างนำอิหยังนำร้านค้าเพิ่นเขียนค่าตาไว้เนาะ ข้อยเจ้าหาอันใด เพราะว่าเลาเลาบ่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ <laughs> เลาสายตายาว ข้อยหาร้อยเจ็ดสิบห้าว่าซั้นก็บ่ทันได้ยาวหลายปานใดดอกส่ำนี้ อ้อมช้อยก็ส่องหานำ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาทรงเก่าเลยว่าเอ้าอันเก่าเจ้าเจ้าเป็นหยังมันมีอยู่เจ้าคือได้ซื้อใหม่ มันลายแล้วว่าซั้นบ่ลายจั่งใดพี่น้องเลาพกไปนานำเดะ พกไปนาแล้วบ่หาถุงหาหยังใส่เนาะ เพิ่นก็อยากได้ทรงเก่าเพิ่นว่า เออเพิ่นก็หา เบิ่งข้อยสิหาช่วยข้อยก็ย่างวนหาเลขเจ็ดสิบห้าข้อยซี้อันใดเลาก็บ่มักเดะ เลาว่าบ่บ่มักทรงนี้มักทรงแบบนี้ทรงเก่าอิหยังเพิ่นก็ว่าของเพิ่นไปล่ะพี่น้อง เออข้อยเห็นเลาเปิดโทรศัพท์ข้อยว่าเอ้าเป็นหยังเจ้าคือจั่งเลือกแว่นตาเทิงเปิดโทรศัพท์ บัดใดแท้พู้นน่ะเอาเบิ่งกันเด้อข้อยว่าจั่งซี้ <laughs> บัดใดแท้อั่น เลาซื้อแว่นตานี่เพื่อสิไปเบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์เด้อพี่น้อง เพราะว่าเลามักเบิ่งบอลเนาะ เบิ่ง เบิ่งผลบอลแหม เบิ่งเขาเจ้า อั่น เว้าเรื่องบอลแหม อยู่ใน YouTube นี่แหม <laughs> เลาเบิ่งว่าเลาสิเห็นหุ่งบ่ เลาสิอ่านชัดบ่นั่นนะ ข้อยเลยว่าจะเลือกอยู่นี่เด้อ ข้อยไปหาเบิ่ง อั่น เสื้อผ้าเด็กน้อยก่อน ข้อยมีหลานน้อยเด้พี่น้อง เออ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ลูกหลานเหลนบ่ หลานข้อยได้ลูกน้อยเนาะ เออ ข้อยก็เลยว่าสิไปหาเบิ่งเสื้องามงาม อั่น แบบกันหนาวช่วงหน้าหนาวนะ หลานน้อยก็ อั่น บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ ก็สิหว่างสองเดือนบ่ อยู่หว่างนี้ล่ะพี่น้อง ปรากฏว่าย่างเบิ่งแล้ว โอ้ย มีแต่แนวแพงแพง เสื้อผ้าก็แพงแล้วก็บ่ถูกใจข้อยปานใดเดะ ก็ปานนั้นข้อยก็ได้อยู่เดะพี่น้อง แต่ข้อยบ่ได้ อั่น ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ข้อยย่างวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ เทิง อั่น กว่าสิได้อัด อั่น ตอนแรกว่าสิลงคลิปเลย กว่าสิได้อัดเสียงนั่น ลืมฟังเพื่อว่าเพิ่นเปิดเพลงเดะพี่น้อง คนหลายหลายเสร็จแล้วเพิ่นก็เปิดเพลงเนาะ เออ ข้อยเลยได้มาอัดใหม่เลย ข้อยย่างวนไปวนมาอยู่นี่ ข้อยอยากหา อั่น น้ำยาซักผ้าเด็กน้อย อั่น ที่เป็นยี่ห้ออิหยังบุ ตั้งแต่ข้อยใช้ให้ลูกข้อยแต่น้อยน้อยนะ มันละบ่มีบัดทีนี้ จนว่าข้อยจื่อชื่อบ่ได้ เพราะว่าข้อยมักว่า อั่น กลิ่นมันหอม กลิ่นอ่อนอ่อน กลิ่นแบบ กลิ่นแบบเจ้าของมักจั่งซี้นะ อยากให้หลานน้อยได้ใช้นั่นนะ เหลียวเบิ่งแล้วบ่มีเดะ จักยี่ห้อหยังบุ ข้อยก็จื่อบ่ได้ พอแรงมันก็โดนแล้วเนาะ อั่น พวกนี้มันก็เป็นยี่ห้อดังดัง ยี่ห้อพื้นพื้น <coughs> อยู่แล้วนั่นล่ะ แต่ยี่ห้อที่ข้อยใช้นั่นจักยี่ห้ออิหยังดอก ข้อยลืมไปแล้ว ของก็เป็นแบบว่าของหลาย หลายจนเราเลือกบ่ได้นั่นนะ <laughs> ก็วนเวียนอยู่เลาะนี้ล่ะ อื้อ นี่ข้อยก็มาสะดุดตารองเท้านี่ล่ะ ข้อยมักซื้อรองเท้าเดะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของเป็นแบบเป็นรองช้ำแหม ก็อยากหารอง หารองเท้าที่แบบใส่แล้วสบายสบายเจ้าของเนาะ นิ่มนิ่มน่ะ มักแท้เดะ เพิ่นบ่ายหน้าบ่ายหลังอยู่นี่บ่แม่นหยังเดะ พู้นน่ะ ข้อยโง่ขึ้นมาเลาก็ยังบ่ทันได้อยู่แหมพี่น้อง งึดบ่ <laughs> เลาก็เลือกอยู่หั้นล่ะ